เพิ่งรู้ว่าฟิล์มตัวเองมันเสื่อมแล้ว ว่าแล้วทำไมร้อนจัง ถ้าไม่อยากโดนต้มเหมือนน้องแถว ต้องหาร้านที่ไว้ใจได้ มีช่างมืออาชีพ ฟิล์มมีคุณภาพ และ service ต้องดีด้วย มีคนแนะนำให้มาที่นี่เลย ยืนหนึ่งในนครปฐมเรื่องฟิล์มรถ ตรงตามโจทย์แบบถูกทุกข้อ ช่างมืออาชีพประสบการณ์กว่า 30 ปี เช็ค ฟิล์มมาตรฐาน Super Hi-Kool เช็ค บริการดูแลดีตั้งแต่เข้าร้านยันหลังร้านเสร็จ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เช็ค ที่นี่เขามีห้องติดฟิล์มโดยเฉพาะเลย รับรองว่าเรื่องฝุ่นจะน้อยกว่าแน่นอน ก่อนติดตั้งก็จะคลุมรถให้หมด ขั้นตอนการลอกฟิล์ม จะถนอมเส้นไล่ฝ้าก่อนลอก คือเอาฟิล์มเดิมไปบ่มให้อ่อนตัว แล้วลอกออกทำให้เส้นไล่ฝ้าไม่เสื่อม ช่างใส่ใจรายละเอียดในการติดฟิล์มทุกขั้นตอน เลยอาจจะใช้เวลานิดหน่อย แต่ไม่ต้อง worry เพราะเขามีห้องรับรองให้นั่งพัก Wi-Fi ฟรี ขนมน้ำพร้อม แถมมีเด็กเอ็นมาด้วยนะ อ้าว น้องแซลมอนทำงานหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแซลมอนค่ะ ยินดีให้บริการ
แถมแถมแถมมีโปรให้ด้วย ติดฟิล์มทั้งคันลดสูงสุด 50%เริ่มต้นที่ 2,400 บาท ถ้าบอกว่ามาจากเพจแถวนครปฐมแถมฟรีรอบหนึ่งคันไปเลย ไอ้ต้องมาแล้วที่ AS กระจกพิกัดติดถนนเพชรเกษม ตรงมา JR คาราโอเกะ 50 เมตร ร้านแรกป้ายสีน้ำเงิน เปิดจันทร์ถึงเสาร์เวลา 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น
รีบมาหาแซลมอนกันนะ